เราก็ต้องตัด pattern ขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ ตัด pattern ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ซับในด้วยนะเราต้องเปลี่ยนหมดเลย ได้ pattern แล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนเต้ด้วยเต้ก็ต้องเปลี่ยน เต้ก็ต้องทำขึ้นมาใหม่ ก็เหมือนทำรองเท้าคู่ใหม่เหมือนทำรองเท้าคู่ใหม่ขึ้นมาคู่นึง แต่เพียงแต่เราต้องรู้และก็ชัดเจนกับเรื่องรองเท้า ทีนี้ก็คือการเปลี่ยนเต้ เต้ข้างในเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเต้ แต่เราเก็บซอบเก่าไว้นะ เราวัดดูมันเท่าก็โอเค ของคอนี้เราทิ้งไปเลย ว่าใช้อะไรไม่ได้แล้ว มันขาดหมดแล้ว เนี่ยเราทำรองเท้ามันได้จะเปลี่ยนซับเปลี่ยนอะไรนะคือต้องมันต้องรื้อทำใหม่อ่ะซึ่งบางที แต่ถ้าทำแบบว่าช่างทั่วไปง่ายๆอ่ะนะก็มันก็ทำง่ายๆไงมันก็จะไม่โอเคแต่เราก็ต้องเปลี่ยน เนี่ยต้องพับขอบเนี่ยเวลาพับพับขอบผ้าใช่ไหม เนี่ย เราต้องพับขอบมันก่อน